การสร้างฝันและจินตนาการให้เด็กคนหนึ่งมันสำคัญมากๆเลยเพื่อนๆว่าไหม น้องคนเนี้ยชื่อน้องเฟิร์ส เป็นเด็กอายุ เก้า ขวบที่ชื่นชอบในการเลี้ยงปลามากๆ เขาอยากเข้ามาดูฟาร์มเรา โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่สนับสนุน เราตอบรับด้วยความยินดีที่จะให้น้องเข้ามาดูที่ฟาร์ม น้องบอกน้องเป็น เอฟ ซี ของเราตัวยงด้วย มาถึงก็ถามหาน้องกระเบนตัวนี้เลย เราเลยตักกระเบนตัวเนี้ยมาให้น้องลองจับดู
ลื่นๆขรุขระนิดนึง
ดูน้องตื่นเต้นและก็ชื่นชอบมากๆเลย เราเลยพาเดินลัดเลาะไปทั่วๆฟาร์มเลย ทุกซอกทุกมุม ดูน้องมีความสุขมากๆ แล้วรู้ไหมว่าน้องอ่ะมีคำถามมากมายที่มาถามเรา แปลว่าน้องอ่ะมีความสนใจปลากระเบนจริงๆนะ แค่เก้าขวบเองไม่ธรรมดาเลยหนูเฟิร์ส
Wow.
เราจึงแนะนำไปว่าอยากให้น้องไปศึกษาการเลี้ยงปลาอย่างอื่นให้มีความชำนาญก่อน แล้วเดี๋ยวโตขึ้นน่ะ เดี๋ยวมาเลี้ยงปลากระเบนกับพี่นะฉันเชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบเลี้ยงปลาก็คงมีจุดเริ่มต้นเดียวกันกับน้องเฟิร์สคนนี้ ที่มีความชื่นชอบตั้งแต่เด็ก ก่อนกลับวันนี้พี่ก็ให้เงี่ยงไปอันนึงเลย ดูน้องชื่นชอบมากเลยและดีใจมากเลยที่ได้เงี่ยงกลับบ้าน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องเฟิร์สนะคะ ที่พาน้องเข้ามาเปิดประสบการณ์ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะหนูเฟิร์ส